สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดใหญ่ใจดีในช่วงคิดดีมีความรู้ค่ะ อันดาคะ ปกติแล้วไปทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันไหนบ้างคะ
อันดาไปทำบุญในทุกวันสำคัญเลยค่ะ ทั้งวันเข้าพรรษาออกพรรษา แต่ก็ยังงงๆอยู่ค่ะว่า วันวิสาขบูชา มาฆบูชา อาสาฬหบูชา แตกต่างกันอย่างไร และแต่ละวันมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ถ้าจะให้อธิบายคร่าวๆง่ายๆก็คือ วันวิสาขาบูชา เปรียบเสมือนวันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันเดียวกัน วันมาฆบูชา เปรียบเสมือนวันของพระธรรม เพราะเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรก ส่วนวันอาสาฬหบูชา เปรียบเสมือนวันของพระสงฆ์เพราะเป็นวันที่กำเนิดพระสงฆ์รูปแรกขึ้น จนทำให้มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นพระรัตนตรัยครบองค์สามโดยสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มี keyword แค่นี้นี่เอง แบบนี้จำง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ที่เป็นบรรยากาศของวันมาฆบูชา แล้วอันดารู้ไหมคะว่าวันมาฆบูชาเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้าง
ก็พอรู้ค่ะว่าเป็นหนึ่งในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา แต่ก็ไม่รู้รายละเอียดว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างค่ะ
วันมาฆบูชา ย่อมาจากคำว่า มาฆปุรณมีบูชา ซึ่งมีความหมายว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือน 3 หรือเดือน 4 นั่นเองค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของวันมาฆบูชา เกิดขึ้นในวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรก ถือเป็นวันจาตุรงคสันนิบาตซึ่งมีองค์ประกอบอัศจรรย์ทั้ง 4 ประการคือ 1. มีพระสงฆ์สาวกมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย เป็นจำนวน 1,250 รูป ณ วัดเวฬุวัน เพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. พระสงฆ์ทั้งหมดที่มาประชุมล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก 3. พระสงฆ์ที่เดินทางมาประชุมทั้งหมด ต่างล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือเป็นพระสงฆ์โดยได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรง และ 4. วันที่พระสงฆ์มาประชุมนั้น ตรงกับวันเพ็ญมาฆปูรณมีขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆาฤกษ์นั่นเอง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง แต่ว่าพลอยคะ วันมาฆบูชาได้กลายมาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้ยังไงเหรอคะ
เดิมทีนั้นในประเทศไทยยังไม่ได้กำหนดวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญ แต่เป็นเพียงการประกอบพระราชพิธีบำเพ็ญกุศลภายในพระราชวังเท่านั้นค่ะ โดยในปีพุทธศักราช 2394 ช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้เริ่มกำหนดให้มีพิธีวันมาฆบูชาเป็นครั้งแรก เนื่องจากเห็นว่าเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนา จึงควรมีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลต่างๆ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และแสดงออกถึงความเคารพในพระพุทธศาสนานั่นเอง แต่ต่อมาการประกอบพิธีมาฆบูชาได้แพร่หลายออกไป และปฏิบัติสืบต่อกันมา จนกลายเป็นวันประกอบพิธีสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งของประชาชนทั่วไป จนทำให้ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้ประกาศให้วันมาฆบูชาเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยกำหนดเริ่มครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2456 และมาถึงในปีพุทธศักราช 2549 รัฐบาลไทยได้ประกาศให้วันมาฆบูชาเป็นวันกตัญญูแห่งชาติอีกด้วย เพื่อรณรงค์ให้หนุ่มสาวอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม มอบความรักให้กับบิดามารดา และพระพุทธศาสนานั่นเอง
โห ดีจังเลยค่ะ ที่ช่วยกันรณรงค์ให้วันมาฆบูชา เป็นวันแห่งความรักศาสนาพุทธของเรา แบบนี้ทุกคนจะได้เห็นความสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำบุญด้วยกัน ไปตักบาตรกันตอนเช้า ไปปล่อยปลาตอนบ่าย พอตอนเย็นก็ไปสวดมนต์ และจบท้ายตอนค่ำด้วยการไปเวียนเทียนด้วยกันดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ ถือว่าเป็นโปรแกรมการทำบุญในหนึ่งวันอย่างคุ้มค่าเลยนะคะเนี่ย
แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนไม่สะดวกที่จะเดินทางไปทำบุญที่วัด ในช่วงนี้ก็สามารถทำบุญออนไลน์ง่ายๆได้ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นผ่านโปรแกรม Zoom หรือไลฟ์สดของวัดต่างๆ ที่มีการประกอบพิธีกรรมออนไลน์ หรือจะนั่งสมาธิสวดธรรมจักรด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ
ส่วนในครั้งหน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนั้น ก็อย่าลืมติดตามในรายการคิดใหญ่ใจดีในช่วงคิดดีมีความรู้กันนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย